สวัสดีครับทุกท่านครับใครมีธนบัตร100 บาทรุ่นนี้นะครับของในหลวงรัชกาลที่10นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับในรุ่นนี้นะครับที่มี2พระองค์แบบนี้ใครมีครับได้ข่าวว่ามีกันเยอะมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเยอะจริงๆขอซื้อ2ใบในราคา 4,000 บาทได้ไหมครับใครมีรุ่นนี้นะครับลองสังเกตตามที่ Siam Channel จะบอกนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีจริงเราก็ยินดีรับซื้อจริง2ใบในราคา 4,000 บาทนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นดูข้อมูลให้จบคลิปนะครับเราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้ครับผมจะมาประกาศขอซื้อกับเพื่อนๆนะครับธนบัตรชนิดราคา100 บาทจะเปลี่ยนเป็น 2,000 บาทถ้ามี2ใบรับไปเลย 4,000 บาทครับ Siam Channel จะซื้อกับเพื่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะรบกวนนะครับทุกท่านนะครับโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆและฟังคำบรรยายให้ดีนะครับว่าธนบัตรที่เราจะพูดถึงดังต่อไปนี้ทำไมถึงมีราคาครับหากท่านดูคลิปไม่จบและไม่ฟังคำบรรยายก็จะเกิดความสับสนครับขออนุญาตครับเนี่ยฮะอย่างเช่นตัวอย่างอย่างนี้นะครับนี่คือจากคุณพี่บุญเศรษฐธนนาถนะฮะซึ่งเราปล่อยคลิปธนบัตร20 บาทออกไปนะครับแล้วก็บอกว่ามันไม่ซื้อจริงหรอกอย่าเชื่อมันนู่นนี่นั่นนะครับขอความกรุณานะครับคุณพี่ครับนะครับไม่ทราบว่าผมไปเป็นชู้กับแม่ท่านตอนไหนนะครับถ้าไม่ใช่ก็อย่ามาโพสให้เสียหายนะครับเพราะว่าผมไม่ได้กลัวท่านนะครับต่อไปข้อความที่2นะครับนี่คืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่นะครับดูคลิปไม่จบนะครับบอกว่ามีแต่ตั๋วไปวันๆนะครับ ไอ้กับโบฮูว่าไอ้สิตัวโตไปเห็นหยังนะครับเนาะนะครับเพราะช่องไอ้เนี่ยนะครับก็เปิดมาโดนนะครับสื่อเหมือนเงินหลายล้านแล้วนะครับบ่ได้เว้าเล่นเด้อนะครับบ่ได้จนกระจอกปานนั้นฝากไปถึง vivo V9 นะครับนะฮะนี่น่าจะเป็นคนอีสานนะครับเพราะนั้นนะครับนี่คือ2ตัวอย่างที่นะครับไม่น่าเป็นตัวอย่างนะครับเนื่องจากว่าข้อมูลที่เราได้ให้นั้นนะครับล้วนแล้วแต่เป็นนะครับข้อมูลที่ละเอียดและเชิงลึกมากๆครับนักสะสมทุกท่านครับขอบอกเลยว่า Siam Channel นั้นตั้งอกตั้งใจนะครับที่ทำคลิปดีๆออกมาและเพิ่มพูนนะฮะในเรื่องของข้อมูลให้กับนักสะสมเก็บอย่างถูกต้องนะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับมาดูในเรื่องของนะครับธนบัตรที่ผมจะประกาศรับซื้อ2ใบ 4,000 ท่านมีผมจ่ายครับมาดูข้อมูลใบแรกนะครับเพื่อนๆครับดูให้ดีนะครับดูให้ดีนะครับนี่คือข้อความจริงนะฮะที่มีการซื้อขายกันได้จริงนะครับยืนยันนะครับใครไม่ซื้อผมซื้อครับนะครับมาดูข้อมูลของใบแรกนะครับทำไมธนบัตรใบนี้ถึงมีราคาเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับธนบัตรด้านหน้าของท่านเป็นแบบนี้ไหมนะครับในรุ่นนี้เลยนะครับคือมีพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่10นะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่านแบบนี้ครับ ธนบัตรเนี่ยนะครับด้านหน้าจะมีหมวดตัวเลขสีแดงใช่หรือไม่ครับใบที่อยู่ในมือของท่านนะครับใบที่อยู่ในมือของท่านจะมีตัวเลขสีแดงใช่ไหมครับนะฮะนี่คือนะครับในเรื่องของนะครับหมวดตัวเลขที่เป็นปกติอยู่ด้านหน้าถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยพลิกธนบัตรของท่านกลับมานะครับพลิกกลับมาเลยนะครับนี่ฮะ ขออนุญาตนะครับนี่คือธนบัตรที่หายากครับนะฮะใครบอกหาง่ายและมีจำนวนมากผมก็รับซื้อแบบไม่อั้นกันแล้วกันนะครับนี่ฮะนี่คือสิ่งที่ธนบัตรนะครับมีราคาแพงได้จริงนะครับนะฮะใครไปเจอแบบนี้ถ้าเอาไปใช้นี่ก็มีราคาแค่100เดียวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาไปขายในกลุ่มนักสะสมหรือขายให้ผมเองก็มีราคาหลักพันครับสภาพใหม่ๆสวยๆเอาไปเลย 2,000 บาทครับคือมีหมวดตัวเลขนั้นออกมาด้านหลังครับเขาเรียกว่าหมวดทะลุนั่นเองครับทุกท่านครับการที่ทะลุออกมาก็มีอยู่หลายแบบทะลุแบบธรรมดากับแบบพิเศษครับใบนี้มีความพิเศษและหายากกว่าครับเพราะอะไรครับเพราะทะลุออกมาด้านหลังนั้นนะฮะจะเป็นเลขตอง9เลยเห็นไหมครับตอง9ทั้งหมดเลยนะครับสังเกตดูนะครับเห็นไหมฮะตอง9ยาวเลยเห็นไหมครับนะฮะตอง9ยาวเลยเห็นไหมฮะแต่ด้านหน้าเป็นแบบไหนครับด้านหน้าเป็นแบบไหนครับทุกท่านครับด้านหน้าเป็น98เห็นไหมครับนี่คือความยากของธนบัตรนะฮะยืนยันนะครับว่าใบนี้เราซื้อมาดีครับซื้อมาจากเพื่อนๆนะครับสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับนี่จะเป็น 99998 เห็นไหมฮะแต่ด้านหลังเนี่ยนะครับจะมีความต่างนี่ฮะธนบัตรที่มีราคาเป็นแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องดูคลิปให้จบนะครับถ้าไม่อยากเป็นหมาหัวเน่านะฮะนะครับมาดูครับในเรื่องของธนบัตรที่มีราคาคือตอง9หมดเลยเห็นไหมครับนี่สิครับที่มีราคาจริงเอาไปเลย 2,000 ใบนี้สภาพใหม่ๆครับใบที่2ครับใบที่2นะครับที่เราจะบอกกับเพื่อนๆครับ2ใบ 4,000 ผมซื้อจริงนะครับมาดูใบที่2นะครับเพื่อนๆครับใครมีรุ่นเดียวกันเลยนะฮะรุ่นเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับใบนี้จะมีความต่างเช่นกันนะครับจากธนบัตรที่หาง่ายนะฮะคือด้านหน้าเนี่ยจะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่10เหมือนกันเลยนะครับมีหมวดตัวเลขสีแดงนะฮะแต่หมวดนี้จะเป็นนะครับ10นะฮะขออนุญาตครับ6ง1018080ครับนะครับแล้วก็ 6D นะครับ1018080เห็นไหมครับหมวดจะต่างกันตัวหนังสือด้านหลังเลยมีความต่างกันครับใครมีแบบนี้สังเกตดูนะครับ 2,000 บาทครับมาดูกันครับด้านหลังครับใบที่2ครับเห็นไหมครับไม่ได้มีแค่ใบเดียวนะฮะมี2ใบ3ใบอาจจะมีเยอะเป็น10 10 20 30ใบก็อาจเป็นไปได้ครับใบนี้เนี่ยยิ่งสุดยอดครับเพื่อนๆครับสุดยอดอย่างไรเพื่อนๆดูนะครับจุดที่อาจารย์ Siam Channel จะบอกกับทุกท่านเลยนะฮะในเรื่องของนะครับธนบัตรที่มีราคานะครับท่านดูนะครับธนบัตรใบนี้มีความต่างจากใบเมื่อสักครู่นี้นะครับบอกว่าตอง9กับ98นั้นถือว่ายากแล้วแต่ใบนี้ยากกว่าครับมาดูข้อมูลครับทำไมถึงบอกว่ายากกว่าท่านเห็นไหมครับตัวเลขจะทะลุออกมาด้านหลัง แต่จะมีด้วยกันทั้งหมดนั้น3หมวดตัวเลขในใบเดียวกันครับ ท่านลองคิดดูสิครับนะฮะไม่ผิดหรอกครับที่จะมีราคาแพงนะครับถ้าแบบธรรมดาก็แน่นอนนะฮะ100เอาไปซื้อเลยท่านสังเกตดูเลขนะครับข้างบนนี่จะเขียนคำว่านะครับ6ง101 8080ครับ เห็นไหมครับ นะฮะ8080ครับ แต่ด้านล่างนี่นะครับจะเป็นนะครับ 6D 101 8087 ครับเห็นไหมครับ นี่คือความต่างของธนบัตรนะฮะ2จุดเนี่ยต่างกันแล้วเห็นไหมฮะ ใบแรกเนี่ยนะฮะจะไม่ต่างนะใบแรกนี่จะเป็น9ด้วยกันถูกไหมครับแต่ใบนี้ต่างกว่าครับนะฮะ6นะครับงองู0108080ครับ นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็น 6D 1018087ครับ ด้านหน้าเป็นอีกแบบหนึ่งครับเห็นไหมครับ นี่สิครับธนบัตรที่บอกว่าหายากจริงและมีราคารับซื้อจริงนะครับถ้าใครมีนะครับ2ใบนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับในรุ่นนี้เลยนะครับที่เป็น2พระองค์ของในหลวงรัชกาลที่10นี่นะครับเราประเมินราคาให้เลยครับ2ใบเอาไปเลยครับ 4,000 นะฮะผมขอคนมีจริงผมซื้อจริงครับติดต่อมาได้ครับนี่คือ ID ของเราครับนี่คือ ID ของ Siam Channel นะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้น3 LINE ID นะครับนะฮะไลน์ด้านบนนั้นสยาม FC นะครับสามารถพูดคุยสดกับ Siam Channel ได้นะครับใครมีปัญหานะครับติดต่อมาสายตรงเลยนะฮะ SIAM FC ครับแล้วก็ส่วน LINE แอดด้านล่างนะครับเป็น LINE ตอบกลับอัตโนมัตินะครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะฮะเดี๋ยวติดต่อไม่ได้นั่นเองเกิดของท่านไม่ตรงสเปคที่เราต้องการนะครับใครขออนุญาตอาจจะไม่ได้ตอบกลับนะครับเนื่องจากมีข้อความนั้นส่งเข้ามาทางช่องนั้นจำนวนมากครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ดังๆให้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ